พระราชะมรดกด้านพุทธศิลป์นับเป็นเวลา42ปีที่กรุงรัตนโกสินทร์ได้ประดิษฐานมาจนถึงรัชสมัยของพระองค์ทรงปลดกล้าปรดกระหม่อมให้สร้างพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาทในพระบรมหาราชวังทรงสร้างพระปรางวัดอรุณราชวรารามทรงบุรณะปฏิสังขรณ์ประกอบกับกิจการพาณิชย์ ในรัชสมัยเจริญก้าวหน้าเป็นอันมากเกิดพ่อขัพย์อุดมสมบูรณ์ทั้งในส่วนรังสรรค์งานศิลปกรรมดังที่หมื่นพรมสมพศรหรือนายมีมหาดเล็กในรัชการได้เขียนเพลงยาวเฉลิมพระเกียรติบอกเล่าพระราชศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในพระองค์ความตอนหนึ่งว่า แต่ทรงสร้างพระอาวาสทั่วราชฐานตั้งแต่การวัดราชโอรสาจนเสร็จวัดทั้งปวงที่ล่วงมาสิ้นอิดผาปูนกระเบื้องขนเปลืองเติมแม้รวมรวบควบเข้าทั้งเก่าใหม่ประมาณใหญ่สักเท่าภูเขาเฉลิมทั้งน้ำเชื้อน้ำรักที่ตักเติม สิริเพิ่มกันเข้าเท่านาทีงานศิลปกรรมต่างๆที่ทรงโปรดกล้าโปรดกระหม่มให้สร้างโดยมุ่งเน้นการบำรุงพระพุทธศาสนาและเป็นมงคลแห่งแผ่นดินเช่นพระพุทธสยญาติพระประธานในพระวิหารวัดพระเชตตุพลวิมลมังคลารามพระพุทธรูปฉลองพระองค์รัชกาลที่หนึ่งถวายพระนามว่า พระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกรัชกาลที่สองถวายพระนามว่าพระพุทธเลิศล่าสุลาลัยซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดกล้าโปรกะหม่อมให้เปลี่ยนส้อยพระนามว่าพระพุทธเลิศล่าณภาลัยพระบาทสมเด็จพระนั่งกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้ออกนามแผ่นดินตามนามพระพุทธปฏิมาว่า แผ่นดินพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและแผ่นดินพระพุทธเลิศล่านภาลายนับเป็นการตั้งนามแผ่นดินในกรุงรัตนโกสินทร์เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกับมีพระราชดำร,ริเริ่มให้หล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาสถาปัตยกรรมโลหะปราศาสวัดราชนัดดารามวรวิหาร ทรงโปรดให้สร้างขึ้นแทนพระเจดีย์อย่างประณีตสง่างามนับเป็นแห่งที่สามของโลกโดยกำหนดให้โครงสร้างอาคารเชื่อมโยงกับหัวข้อธรรมะแห่งการหลุดพ้นที่เรียกว่าโพธิปักขียธรรม37ข้อคือยอดของโลหะปราสาท37ยอดชั้นที่1 3และ5 เป็นคูหามีระเบียงรอบชั้นที่สองสี่และหกเป็นคูหาจตุรมุกชั้นที่เจ็ดเป็นยอดกลางทุกยอดล้วนเป็นทรงมนดกยอดโลหะนับเป็นสถาปัตยกรรมสร้างสารรค์ใหม่ในรัชสมัยทั้งหมดนี้นับเป็นมรดกด้านพุทธศิลป์ที่เป็นที่นิยมยกย่องกันทั่วโลกและเป็นพระราชมรดก ที่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปรียบเสมือนพ่อแห่งแผ่นดินได้สร้างไว้แก่ลูกหลานได้สืบทอดตลอดไปชั่วนิดนิรัน์